สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแจ็กกี้ที่รีวิวของอร่อยนะคะ ตัวแทนที่ปรึกษาการขายของบริษัท AMG Auto ค่ะ คิดถึงรถหรูคิดถึง AMG Auto นะคะ แล้วก็คิดถึงน้องแจ็กกี้ด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอบ้านเข้านะคะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้เป็นวันดีนะคะ เรื่องงามยามดีมีการส่งมอบรถยนต์นะคะ เราซื้อจริงขายจริงและส่งมอบจริงๆค่ะเจ็ดจังหวัดนะคะ มาชมเลยค่ะ มาดูเซอร์ไพรส์กันนะคะ วันนี้ว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Toyota Alphard นะคะเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นรุ่น SRC Hybrid ค่ะ เป็นรุ่น Top Option ตัวท็อปเลยค่ะของอ่า Toyota Alphard นะคะ ลูกค้าบอกว่าอยากจัดเต็มจัดเต็มให้หน่อยพี่แจ็คกี้เราจัดให้เลย ชุดแต่ง Modellista สวยงามสเกิร์ตรอบคันนะคะ อยู่ที่ไหนใกล้ไกลแล้วก็ไปส่งค่ะสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ตัวรถ Toyota Alphard นี่เป็นรถนำเข้าทางคันจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เข้ามา อ่าเรามีแบบสามสองถูกต้องเรียบร้อยนะคะ มีออกใบเสร็จเต็มจำนวนนะคะ ราคานี้รวม แวต สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าซื้อรถไปแล้วได้ใบเสร็จเต็มจำนวนมั่นใจหายห่วงค่ะ ไม่มีการเรียกภาษีไม่มีอ่าการตรวจสอบย้อนหลังแน่นอนนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าของรถจะเป็นใครนะคะ อยากอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ แอบบอกว่าตัวจริงหล่อมาก พี่แจ็คกี้นะคะ
ครับ
อ่าเป็นตัวแทนจากบริษัท AMG Auto นะคะ มีสาขาเป็นสายและสาขาสุขุมวิทสามค่ะ วันนี้เรามาส่งมอบ รถ Alphard SRC Hybrid นะคะ ให้กับคุณสุวดลนะคะ ขอให้คุณสุวดลนะคะ ใช้รถคันนี้ขนเงินขนทองนะคะที่รวยๆอยู่แล้วให้รวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะ
ครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยค่ะ
ครับ
ก็ก็ขอบคุณขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนกับ AMG Auto แล้วก็ให้น้องที่ได้ดูแลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทำไมถึงใส่ใจซื้อรถรุ่นนี้กับทาง AMG Auto อะคะ
ก็ตั้งใจความตั้งใจเลยนะครับว่าจะซื้อใช้เวลาพาคุณพ่อไปหาหมอ
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็เวลาไปแบบครอบครัวอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วเลือกที่จะซื้อรถกับ AMG Auto ล่ะคะ
คุณก็พี่แจ็คกี้ดูแลดีที่นั่น
เอ้ย
โปรโมชั่นแน่นนะครับพี่
ไม่มีสคริปต์นะคะคุณผู้ชม
ส่วนลด ส่วนลดแบบจุก
จุกๆเนาะจุกๆจุใจนะคะ
ๆเอาอยู่
เอาอยู่ เนาะเราจัดแน่นจัดเต็มให้กับลูกค้านะคะ ให้ลูกค้ามีรอยยิ้มก็คือความสุขของเราค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขออนุญาต ดูแลคุณเทศตลอดไปนะคะ แล้วก็อาจจะมีคันที่สองที่สามที่สี่เพิ่มเติมมาอีกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชัยภูมินะคะ และอยู่ในรถของเราเรียกว่าเสี่ยเล้งนะคะ แบบ วี ไอ พี มากเลยค่ะ เป็นรถ Toyota Alphard นะคะ รุ่น SRC Hybrid ค่ะ กว้างขวางมากมายนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ เจ้าของรถสุดหล่อของเรานะคะ คุณเท่ค่ะ อ่า เป็นไงบ้างคะคุณเท่
โอเคครับดี
โอเคนะคะ
ดีเลยนะครับ
ดีมากๆเลย ขับสบายไหมคะ
สบายครับ ขับง่ายด้วยครับผม
ขับง่ายด้วยเนาะ ค่ะ ใหม่ไม่ใหม่ให้ดูจากพลาสติกที่คลุมเบาะนะคะ ว่าใหม่แค่ไหนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้ดู ทัศนวิสัยด้านหน้านะคะ เขาเป็นรถสูงเนาะแล้วก็รัศมีวงเลี้ยวอะไรพวกนี้คือเข้าโค้งก็เกาะถนนอยู่ไหมคะ พอได้ไหมคะ
โอเคเลยครับเวลาเข้าโค้งไม่โคลงเคงเท่าไหร่ครับ
อืม ไม่โคลงเคงเท่าไหร่เนาะ
ก็อยู่
ค่ะ
ไม่ได้ ได้
ปัวปังมากเลย ไงบ้างคะ
สบายมากเลยครับ
ก็คือหลับไปแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะ
ไปหนึ่ง
เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าและคู่กลางนะคะ ด้านหลังนี่คือก็ปรับไฟฟ้าด้วยแล้วก็เป็นเบาะอบ ด้านอ่าอบกระชับตัวด้วยนะคะ แล้วก็หัวบอนมิกกี้เมาส์นะคะ จอนะคะ สวยงาม หัวมาก